สวัสดีค่ะเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พามาอ่าซื้อ supply นะคะ ซื้อของเข้าร้านอ่า ร้านอาหาร ทุกร้านนะ เกือบทุกร้านคิดว่า จะมาซื้อ supply ที่นี่เพราะว่าเขาซื้อได้ทีละเยอะแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะโอเคนะคะ จะจะถูกแล้วก็เวลาเราซื้อร้านอาหารมันจะใช้ของเยอะเนาะอย่างละเป็นลังๆนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอรถไปกัน ที่มาซื้อส่วนมากก็จะเป็นพวกของสดนะคะ ผักสดเนื้อสดอะไรต่างๆ พวกนี้ พวกของแห้งไม่ไม่แนะนำให้ซื้อจากตรงนี้นะคะ เพราะราคามันค่อนข้างจะสูง แต่พวก พวกกระเทียมหอมอะไรพวกนี้พริกนะคะ ซื้อได้จากที่นี่นะคะราคาจะดีมาก โอเค เข้าไปดูข้างในกันค่ะสวัสดีค่ะเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ อย่าง ที่เราใช้ก็คือ พริกแห้งตัวนี้นะคะพริกแห้งตัวนี้จะจะใช้เยอะเลย แล้วก็เราทำน้ำพริกเผานะคะ เราก็จะใช้พริกแห้งตัวนี้ แล้วก็ ดูซิมีอะไรบ้าง บริเวณนี้จะเป็นบริเวณข้างหน้านะคะ ข้างหน้านี่ก็จะโอ้จริงๆแล้วมันใช้ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะดีกว่านะคะพริกแห้งตัวนี้จะดีกว่าสีจะสวยนะคะ เวลาเรา เอาไปปั่นนะคะปั่นแล้วก็ ให้ลูกค้าเวลาเขาขอพริกเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นการใส่ให้ ทำกับซอสต่างๆนะคะ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่เนาะหอมหัวใหญ่ก็ใช้เหมือนกันเป็นเขาเรียกว่า yellow onion นะคะ yellow onion ตอนนี้ก็คือ ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งมันกี่พาวน่าจะสิบพาว แปดห้าห้านะคะ แล้วก็ที่ต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือมันนะคะ มันตัวนี้เราจะใส่แกงนะคะพวกแกงกะทิทั้งหลายเราจะใส่มันตัวนี้นะคะ โอเค อ่า มีผู้ชายมาด้วยนะ หรือว่าผู้หญิงที่แข็งแรงแข็งแรงก็แนะนำให้ซื้อแบบนี้นะคะห้าสิบพาวแต่มันหนักอ่ะเรายกไม่ไหว เรายกไม่ไหวเราก็ขอซื้อแบบถุงเล็กๆกันแล้วกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะอ่ามีเจ้าหน้าที่ อ่าตรงนี้จะเป็น มะเขือเทศอ่ะเดี๋ยวเข้าไปตรงอ่าที่ขายของ ที่เป็นของที่ต้องแช่เย็นนะคะ ห้องนี้จะเย็นมากๆอ่าเป็น cooler เขาเรียกว่าเป็น cooler ใหญ่เลยเป็นเป็นตึกตึก เขาเรียกว่าตึกจัมโบ้เนาะ <laughs> เป็นทั้งห้องเย็นอะบ้านเราก็เรียกห้องเย็น แต่ว่า อ่าเขามีทุกอย่างในนี้นะคะของที่แช่เย็นพวกผักต่างๆอ่าแล้วก็เนื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทางไหนก่อน เราขอไปเอ่อ ไปซื้อเห็ดก็ต้องเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอซื้อเห็ด ต่อมาก็กระเทียมนะคะ กระเทียมสดนี่เราเอาไปปั่นอ่าไปปั่นแล้วก็ใส่น้ำมันนะเวลาเราจะเริ่มทอด ผัดอ่าผัดข้าวผัดอะไรอย่างนี้นะใส่กระเทียมสดแล้วก็ อ่า เวลาเราทำซุปนะคะก็ใส่ไปด้วยมันมีจากไหนเนี่ยอ่าอันนี้มันมาจาก จากจีน โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไปหนึ่งลังนะคะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นที่ขายบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีอ่า พรีเมียมบรอกโคลี ในบนลังเนี่ยเขาก็จะใส่ น้ำแข็งมานะคะโปะไว้ให้มันเย็น เราก็จะเอาไป หนึ่งลังนะคะ เนี่ยเขาจะใส่น้ำแข็งมาอย่างนี้นะคะเป็นน้ำแข็งข้างใน รักษา ความสดของบรอกโคลีนะ โอเคได้บรอกโคลีแล้วต่อไปเอ่อเราขาดอะไรอีกแล้วเนี่ย อืมเห็นบอกว่า bell pepper นะคะเดี๋ยว bell pepper ก็อยู่ช่องนี้เหมือนกันอยู่ตรงโน้นนะคะเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอายก bell pepper นะ โอเคจ้าไปต่อที่ bell pepper จ้ะโอเคต่อไปก็จะซื้อเนื้อนะคะเนื้อก็จะเป็นในช่องนี้ อ่าเนื้อต้องไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้จะเป็นบริเวณขายเนื้อนะคะ อ่าเราใส่เนื้ออะไรบ้างนะ ดูราคาเนื้อ ราคาเนื้อตอนนี้ก็ไม่ไม่แย่เท่าไหร่นะ อ่าเนื้อบดเนื้อบดนี่เราไปทำลูเปียนะ ขอเนื้อบดไปสักก้อนสองก้อนนะ แล้วก็ ที่ไปทำก๋วยเตี๋ยวก็จะใช้เนื้อเนื้อลักษณะอย่างนี้นะคะให้มันมีมันนิดนึงเวลาเราต้มน้ำซุปเนาะ เราจะซื้อแบบนี้ไปนะคะราคา จะซื้อเป็นก้อนแบบนี้นะคะไปหั่นเข้าเครื่องหั่นสไลด์นะคะ เวลาหั่นเราก็จะตัดพวกไขมันพวกไอ้ ไอ้เขาเรียกอะไรเอ็นพวกนี้ทิ้งไปนะเราก็จะเอาเฉพาะเนื้อแล้วก็เรามีเครื่องหั่นเดี๋ยวจะอาสาธิตให้ดูนะคะว่าเครื่องหั่นมันใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างแล้วก็ทำงานให้มันเร็วอ่ะแทนที่เราจะให้พนักงานหั่นอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงหรือ ชั่วโมงชั่วโมงเนี้ยนะคะเราหั่นแค่สิบนาทีก็เสร็จแล้วนะคะการทำงานร้านอาหารเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารเวลาให้เป็นแล้วก็ ต้องยอมลงทุนอ่ะเพราะเครื่องหั่นหั่นเนื้อพวกนี้มันจะแพงแต่ว่าเราต้องยอมลงทุนมันจะคุ้มในระยะยาวนะคะเป็นข้อคิดสำหรับหลายๆคนที่แบบไม่อยากเปลืองตังค์ไม่อยาก ลงทุนนะของมันแพงนะ โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวขอเวลายกเนื้อก่อนซื้อเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็มาเตรียมจ่ายตังค์รอจ่ายตังค์อ่าก็เหมือนทุกที่นะคะที่เป็นคลับอ่าพวกที่อ่า ซื้อของเป็นเยอะๆอย่างนี้ส่วนมากก็จะเป็นสมาชิกนะคะนี่ก็คือบัตรสมาชิกนะคะ อ่า Restaurant Depot อ่า อ่าคนที่จะเป็นสมาชิกได้ก็คืออ่า ต้องเป็นธุรกิจร้านอาหารหรือว่าธุรกิจขายส่งนะคะเขาก็จะขอใบอ่า sales tax นะคะหรือว่า tax exempt เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้ไม่มีภาษีเพราะมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะแต่เป็นสินค้าพวกที่เป็นอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็จะมีภาษีแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่มีนะพวกที่เราซื้อไปในร้านก็คือ พวกอาหารที่เราไปทำขายต่อแล้ว เวลาเราทำเสร็จแล้วมันจะมีภาษีขายอันนั้นคือภาษีของการ service นะคะมันไม่ไม่ใช่กับ ไม่เหมือนกับภาษี ภาษีร้านค้าแบบนี้นะคะเพราะว่า ตัว ตัวสินค้าที่เราซื้อไปตรงเนี้ยเราต้องไปไปไปเพิ่มมูลค่ามันไงมันก็เลยไม่มีภาษีสำหรับ คนที่ซื้อไปนะคะกะหล่ำวันนี้ก็ซื้อกะหล่ำไปทำสปริงโรลนะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวขอเวลาไปเช็ค ที่แคชเชียร์นะคะคิดตังค์แล้วก็จะได้ไปร้าน เดี๋ยววันหลังจะพามาดู ที่ พวกซื้อข้าวนะคะแล้วก็เครื่องเทศหรืออะไรต่างๆแล้วก็ เครื่อง อุปกรณ์ในการ เปิดร้านอาหารนะคะตรงนี้ก็มีมีขายแต่ว่าราคาค่อนข้างจะแพงแต่ว่าเป็นข้อแนะนำว่าซื้ออะไรได้บ้างที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็รอจ่ายตังค์อยู่นะคะที่แคชเชียร์มันจะมีอยู่ หลายแคชเชียร์เหมือนกัน แต่ช่วงยุ่งๆในลายลายนี่ยาวเป็นหางงู เลื้อยไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ